ปฐมกาลบทที่หนึ่งนี่ให้ภาพที่แบบยิ่งใหญ่มากนะครับ เป็นมุมกว้างเลย
ใช่ค่ะ
แต่พอมาถึงบทที่สองนี่ เรื่องราวมันเหมือนเอ่อซูมเข้ามาใกล้มาก
อืม เหมือนโฟกัสไปที่จุดเดียวเลย
ใช่ครับ โฟกัสไปที่มนุษย์คนแรกในสภาพแวดล้อมของเขา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า บทนี้กำลังสร้างพิมพ์เขียวของความเป็นมนุษย์ขึ้นมาอย่างไง ทั้งเรื่องเป้าหมาย สถานที่ กฎเกณฑ์ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้มีหลากหลายมุมมองมาก ตั้งแต่การวิเคราะห์ตัวบท ไปจนถึงการตีความเชิงสัญลักษณ์เลย ซึ่งจะช่วยให้เราเห็นว่าทุกรายละเอียดในบทนี้ ตั้งแต่เอ่อวันหยุดพักไปจนถึงการสร้างผู้หญิง ล้วนเป็นส่วนประกอบสำคัญในการอธิบายว่าการเป็นมนุษย์ในตอนเริ่มต้นนั้นเป็นอย่างไร
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพของการทรงสร้างที่เสร็จสมบูรณ์ใน สาม ข้อแรกกันเลย ที่บอกว่าในวันที่ เจ็ด พระเจ้าทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ คือคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าพระเจ้าทรงเหนื่อย แต่แหล่งข้อมูลไม่ได้มองแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญที่อธิบายเน้นย้ำก็คือ การหยุดพักนี้ไม่ใช่เพราะความเหนื่อยล้า แต่เป็นการหยุดเพื่อชื่นชม แล้วก็พอพระทัยในผลงานที่สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ
อ๋อ
มันคือการสถาปนาวันสบาโตขึ้นมา ซึ่งคือมันไม่ใช่แค่การไม่ทำงานนะคะ แต่เป็นการตั้งวันนั้นไว้ให้บริสุทธิ์ เป็นวันสำหรับการรำลึกถึงการทรงสร้างแล้วก็เพื่อนมัสการ
สิ่งที่ผมว่ามันทึ่งมากเลยก็คือ วันสะบาโตนี้มันต่างจากสิ่งอื่น ๆ ที่พระเจ้าสร้างนะครับ
อืม ยังไงคะ
คืออย่างกลางวันกลางคืน ฤดูกาลพวกนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่การมีอยู่ของสัปดาห์ที่มี เจ็ด วัน แล้วก็มีหนึ่งวันที่ต้องหยุดพักเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติเลย มันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์
ใช่
เป็นเรื่องของความทรงจำ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ นั่นคือหัวใจเลย อธิบายของแมทธิวเฮนรี่ชี้ว่าวันสบาโตคือสถาบันแรกที่แยกเวลาของมนุษย์ออกจากเวลาของธรรมชาติ
ครับ
มันบังคับให้มนุษย์ต้องจำต้องระลึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้า การจะเข้าใจความหมายของวันสบาโตได้เนี่ย อาดัมต้องรู้เรื่องราวการทรงสร้าง หก วันที่ผ่านมา ซึ่งมันก็บอกเป็นในว่าความรู้นี้ถูกเปิดเผยให้เขาทราบ
เหมือนการบอกว่าชีวิตมนุษย์ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณอย่างเดียว แต่ขับเคลื่อนด้วยเรื่องราวและความหมายด้วย ถ้าอย่างนั้นสรุปแก่นความคิดสำคัญของเรื่องวันสบาโตนี่คืออะไรครับ
แก่นของมันก็คือวันสบาโตไม่ได้เป็นแค่กฎ แต่เป็นสถาบันแรกที่นำมิติของประวัติศาสตร์และความทรงจำเข้ามาสู่ประสบการณ์ของมนุษย์ค่ะ
อืม
เป็นรากฐานของอารยธรรมเลยก็ว่าได้ ที่สอนให้รู้ว่าชีวิตมีจังหวะของการทำงานและการพักผ่อน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ศักดิ์สิทธิ์และมีความหมายในตัวเอง
พอพูดถึงจังหวะของการทำงานและการพักผ่อน เรื่องราวมันก็ซูมเข้าไปที่งานเฉพาะของอาดัมเลยนะครับ คือการดูแลสวนในเอเดน
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เหมือน เป็นการเล่าเรื่องการสร้างอีกครั้ง แต่ในมุมที่ละเอียดกว่าเดิม
ถูกต้องค่ะ เรื่องราวในส่วนที่สองนี้เริ่มต้นด้วยวลี นี่คือเรื่องราวของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ซึ่งคำว่าเรื่องราวในภาษาฮีบรูคือโทโดส มันไม่ได้หมายถึงการสรุปเรื่องที่ผ่านมานะ
อ๋อ ไม่ใช่การสรุป
แต่เป็นการนำเสนอพัฒนาการหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป และที่สำคัญมีการใช้พระนามยาเวเอโลฮิมเป็นครั้งแรก
ครับ
เป็นการเชื่อมโยงให้เห็นว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์หรือเอโลฮิมในบทที่หนึ่งคือพระเจ้าองค์เดียวกันกับผู้ทรงคำพันธสัญญาหรือยาเวที่กำลังจะสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับมนุษย์ค่ะ
แล้วเรื่องสวนในเอเดนนี่ก็น่าสนใจมาก มีการบรรยายรายละเอียดทางภูมิศาสตร์ที่เจาะจงสุดๆ บอกว่าอยู่ทางทิศตะวันออกมีแม่น้ำสี่สาย
อืม
มีชื่อดินแดน มีทองคำ มีอัญมณี มันเหมือนกำลังอ่านแผนที่อยู่เลยอะแต่สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่ ทำไมผู้เขียนต้องลงรายละเอียดที่ฟังดูเป๊ะขนาดนี้ ทั้งๆที่มันอาจจะหาไม่เจอแล้วจริง ๆ เขาต้องการจะสื่ออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คืออรรถาธิบายส่วนใหญ่มองว่ารายละเอียดเหล่านี้มีไว้เพื่อยืนยันว่าเอเดนเป็นสถานที่จริงบนโลก ไม่ใช่แดนสวรรค์ในจินตนาการ
อ๋อ ให้มันดูจับต้องได้
ใช่ค่ะ คำว่าเอเดนเองก็แปลว่าความสุขเกษม ซึ่งบ่งบอกถึงสภาพของสถานที่นั้น ส่วนการระบุตำแหน่งที่แน่นอนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในปัจจุบัน เพราะหลายทฤษฎีเชื่อว่าเหตุการณ์น้ำท่วมโลกได้เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศไปหมดแล้ว
ครับ
แต่การให้รายละเอียดของแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีก็เป็นการตรึงเรื่องราวไว้กับโลกแห่งความเป็นจริง ที่ผู้ฟังในยุคนั้นคุ้นเคย
เข้าใจแล้วครับ คือเพื่อบอกว่าจุดเริ่มต้นของมนุษย์เป็นเรื่องจริงบนโลกใบนี้ ไม่ใช่เทพนิยาย และในสวนแห่งความเป็นจริงนี้ก็มีสัญลักษณ์ที่สำคัญมากอยู่สองอย่าง คือต้นไม้สองต้น
ใช่ค่ะ ต้นไม้แห่งชีวิต แล้วก็ต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่ว
ครับ
แหล่งข้อมูลอธิบายว่าต้นไม้แห่งชีวิต เป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นเครื่องหมายของชีวิตอมตะที่พระเจ้าประทานให้ อาจจะมีคุณสมบัติทางกายภาพที่ช่วยค้ำจุนชีวิตด้วย ส่วนต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่วนี่ เออซับซ้อนกว่านั้นค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่ต้นไม้ที่มีความชั่วร้ายในตัวมันเองนะ แต่ว่ามันถูกตั้งไว้เป็นบททดสอบการเชื่อฟัง
แล้วชื่อต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่ว มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ
ชื่อของมันมาจากผลลัพธ์ของการกินเข้าไปค่ะ ไม่ใช่ว่าผลไม้นั้นให้สติปัญญาทางศีลธรรมนะ แต่เมื่อมนุษย์เลือกที่จะไม่เชื่อฟังและกินมันเข้าไป เขาก็จะได้รู้
รู้
หรือมีประสบการณ์โดยตรงกับความดีที่เขาได้สูญเสียไป และความชั่วที่เขาได้นำเข้ามาในชีวิตเป็นครั้งแรก มันคือการเรียนรู้ผ่านการละเมิด
โห พอเข้าใจแบบนี้แล้วภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ สรุปแล้วต้นไม้สองต้นนี้กำลังนำเสนอทางเลือกพื้นฐานให้กับมนุษยชาติใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือแก่นความคิดที่สองที่สำคัญมาก ต้นไม้สองต้นนี้เป็นตัวแทนของทางเลือกพื้นฐานที่มนุษย์ต้องเผชิญ
อืม
นั่นคือจะเลือกชีวิตที่เรียบง่าย พึ่งพาและเชื่อฟังพระเจ้า ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของต้นไม้แห่งชีวิต หรือจะเลือกชีวิตที่แสวงหาความรู้ด้วยตัวเอง เป็นอิสระและยอมรับผลที่ตามมาทางศีลธรรม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่ว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโบราณนะคะ แต่มันคือกรอบความคิดพื้นฐานของปรัชญาทางศีลธรรมทั้งหมดที่จะตามมาเลยค่ะ
จากทางเลือกนั้นก็มาสู่กฎเกณฑ์ข้อแรกและข้อเดียวในสวนเอเดน คือห้ามกินผลจากต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่วนั่นเอง ซึ่งผลของการไม่เชื่อฟังก็รุนแรงมาก เจ้าจะตายแน่
อืม
คำว่าตายที่พูดถึงนี่มันคงไม่ได้หมายถึงแค่หมดลมหายใจใช่ไหมครับ ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายความหมายที่ลึกกว่านั้นไว้ยังไงบ้าง
ลึกกว่านั้นมากค่ะ อธิบายของเบนสันชีให้เห็นว่า ความตายในที่นี้คือสภาวะที่ตรงกันข้ามกับชีวิตที่พระเจ้าประทานให้ ซึ่งมันครอบคลุมทุกมิติเลยค่ะ
ทุกมิติเลยเลยครับ
ค่ะทั้งความตายฝ่ายร่างกายคือการที่วิญญาณแยกออกจากร่าง ความตายฝ่ายวิญญาณคือการที่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าถูกตัดขาด กลายเป็นความแปลกแยกและความกลัว แล้วก็สุดท้ายคือชีวิตนิรันดร์คือการสูญเสียความหวังที่จะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดไป
แต่ทำไมต้องเป็นบัญญัติข้อนี้ด้วยล่ะครับ มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นกฎที่ตั้งขึ้นมาลอยๆ แต่แหล่งข้อมูลบอกว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
จำเป็นมากค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่สถาปนาความสัมพันธ์เชิงกฎเกณฑ์ระหว่างพระผู้สร้างกับผู้ถูกสร้างขึ้นมา
อ๋อ
มันเป็นการประกาศว่าสิทธิทั้งปวงที่มนุษย์มีในสวนเอเดนนั้น มาจากการประทานให้ ไม่ใช่สิทธิที่เขามีมาแต่เดิม
ครับ
ต้นไม้ต้นนั้นจึงเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจอยู่ตลอดเวลาว่า มนุษย์ไม่ใช่เจ้าของ แต่เป็นผู้ดูแล และมีภาระผูกพันที่จะต้องเชื่อฟังเจ้าของที่แท้จริง มันเป็นการปลุกจิตสำนึกด้านศีลธรรมของมนุษย์ขึ้นมาเป็นครั้งแรก
เป็นการวางรากฐานทางศีลธรรมตั้งแต่ต้นเลย และพอพูดถึงเรื่องของมนุษย์ เรื่องราวก็ดำเนินมาถึงจุดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่ง คือมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่ออยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
ต้อความที่ว่าการที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดีนิดทรงพลังมากนะครับ
ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ เพราะมันเป็นครั้งแรกในเรื่องราวการทรงสร้างทั้งหมด ที่มีบางสิ่งถูกเรียกว่าไม่ดี
จริงด้วย
ทุกอย่างก่อนหน้านี้ดีและดีมากมาตลอด นี่เป็นการบ่งบอกว่ามนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อเป็นสัตว์สังคมโดยแท้ และต้องการผู้อุปถัมภ์ที่เหมาะสม ซึ่งคำในภาษาเดิม help meet for him ไม่ได้หมายถึงผู้ช่วยที่ด้อยกว่านะคะ แต่หมายถึงคู่ที่สอดคล้องหรือสมกันกับเขาในทุกมิติ
แต่ก่อนที่จะสร้างผู้หญิง พระเจ้ากลับนำสัตว์ต่างๆ มาให้อาดัมตั้งชื่อก่อน ลำดับเหตุการณ์ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ทำไมต้องทำแบบนั้นก่อน
อธิบายให้เหตุผลที่ลึกซึ้งมากค่ะ การที่อาดัมตั้งชื่อสัตว์ต่างๆ เป็นการแสดงออกถึงสิทธิอำนาจในการปกครองที่พระเจ้ามอบให้ แล้วก็ยังโชว์ให้เห็นถึงสติปัญญาอันล้ำลึกของเขา
ครับ
แต่ที่สำคัญกว่านั้น กระบวนการนี้ทำให้อาดัมตระหนักรู้ถึงความโดดเดี่ยวของตัวเองอย่างแท้จริง เขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตทุกชนิด มีคู่ของมัน แต่เมื่อมองไปรอบตัวในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งปวงไม่มีใครเลยที่เป็นคู่ที่สมกันกับเขาได้
เป็นการสร้างความต้องการขึ้นมาก่อนที่จะตอบสนองความต้องการนั้น ซึ่งนำไปสู่การสร้างผู้หญิงจากกระดูกซี่โครงของอาดัม ที่ผมว่าคนส่วนใหญ่รู้จักเรื่องนี้ แต่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ คำว่ากระดูกซี่โครงในภาษาฮิบรูคือเทล่าซึ่งจริงๆ แล้วสามารถแปลว่าด้านข้างได้ด้วย
ด้านข้าง
ค่ะ สัญลักษณ์ตรงนี้งดงามมาก อธิบายหลายแหล่งชี้ตรงกันว่า การที่ผู้หญิงถูกสร้างมาจากด้านข้างของผู้ชาย เป็นสัญลักษณ์ว่าเธอถูกสร้างมาเพื่อเป็นคู่เคียงข้างเขา
โอ้
ไม่ใช่ทาสที่อยู่ต่ำกว่า เพราะได้ไม่ได้สร้างจากเท้า และไม่ใช่เจ้านายที่อยู่สูงกว่า เพราะได้ไม่ได้สร้างจากศีรษะ แต่เป็นผู้ที่เท่าเทียมและเป็นเพื่อนคู่คิดค่ะ
โห พอเข้าใจแบบนี้แล้วภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ
ค่ะ
จากเรื่องซี่โครงธรรมดาธรรมดา กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมและการเป็นหุ้นส่วนที่ลึกซึ้งมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วคำว่าสร้างที่ใช้กับผู้หญิง ยังเป็นคำเดียวกับคำว่าก่อร่าง หรือ build ในภาษาอังกฤษ ซึ่งบ่งบอกถึงบทบาทของเธอในการสร้างครอบครัวและสังคมมนุษย์ขึ้นมา และเมื่ออดัมตื่นขึ้นมาเห็นเธอ เขาก็รู้ได้ทันทีว่า นี่คือคนที่เขารอคอย นี่คือกระดูกจากกระดูกของเรา เนื้อจากเนื้อของเรา มันคือการยอมรับอย่างสมบูรณ์
และจากเรื่องราวส่วนตัวของคนสองคนนี้ ก็ขยายไปสู่การวางรากฐานของสถาบันที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติ นั่นคือการสมรส
เพราะเหตุนั้นผู้ชายจึงจะละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน แหล่งข้อมูลชี้ว่า ข้อความนี้คือกฎเกณฑ์จากเบื้องบนโดยตรง ที่สถาปนาความศักดิ์สิทธิ์ของความสัมพันธ์ชั้นสามีภรรยาขึ้นมา
ครับ และที่น่าทึ่งคือ มันบอกว่าความสัมพันธ์นี้ใกล้ชิดและถาวรยิ่งกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกเสียอีก เป็นการสร้างหน่วยพื้นฐานที่สุดของสังคมขึ้นมาค่ะ และบทนี้ก็จบลงด้วยภาพที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก เขาทั้งสองเปลือยกายอยู่และไม่อายกัน มันเหมือนเป็นภาพสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป
มันเป็นภาพที่ทั้งสวยงามและน่าเศร้าในเวลาเดียวกันนะคะ เมื่อมองย้อนกลับไป
ครับ
อรรถาธิบายชี้ว่าข้อความนี้สะท้อนถึงสภาวะแห่งความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาอย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะรู้จักความผิดบาป ความละอายมันมาพร้อมกับความรู้สึกผิด แต่ในสภาวะเริ่มต้นนั้นไม่มีเลย
อืม
การที่ผู้เขียนบันทึกข้อความนี้ไว้ เป็นการบอกใบ้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในบทถัดไปอย่างแยบยลมันคือภาพของสิ่งที่มนุษยชาติได้สูญเสียไป
พอเราได้เจาะลึกแบบนี้แล้วจะเห็นเลยว่าปฐมกาลบทที่ สอง ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องซ้ำ แต่เป็นการให้พิมพ์เขียวของความมนุษย์ที่สมบูรณ์มากจริงๆ
ใช่ค่ะ
เริ่มตั้งแต่การให้ความหมายกับเวลาและเป้าหมายในชีวิตผ่านวันสะบาโต การกำหนดสถานที่และหน้าที่ของเราในสวนเอเดน การวางรากฐานทางศีลธรรมผ่านกฎเกณฑ์ข้อแรก และสุดท้ายคือการสร้างรากฐานของสังคมผ่านความสัมพันธ์และการสมรส
ค่ะ และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจจากอรรถาธิบายบทหนึ่งที่สรุปไว้อย่างสวยงามว่า มีสถาบันอันศักดิ์สิทธิ์สองอย่างที่สืบทอดมาถึงเราจากยุคแห่งความบริสุทธิ์ไร้เดียงสานั้น คือการสมรสและวันสะบาโต
อืม
ซึ่งถ้าเราคิดตามมันคือสองสิ่งที่กำหนดจังหวะชีวิตของเรามาจนถึงทุกวันนี้ คือจังหวะของสัปดาห์ หรือการทำงานและการพักผ่อน และจังหวะของชีวิต คือการสร้างครอบครัว
ครับ
และผู้เขียนอรรถาธิบายคนนั้นก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าคิดว่า ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันแล้ว มันหมายถึงการมีความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกัน ภายใต้ความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า ซึ่งเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงแก่นเรื่องทั้งหมดของบทนี้เข้าด้วยกัน และเป็นคำถามให้เราได้กลับไปไตร่ตรองถึงความสมดุลของความสัมพันธ์ในชีวิตของเราต่อไปค่ะ